สวัสดีครับ ผมทำนะครับผม เอส แอล ซี นะครับ ก็วันนี้จะมา ขายที่นอนนะครับผมพอดีว่าเอ่อบางคนไม่ค่อย เห็นแต่รูปนะครับ ยังไม่คือเห็นแต่รูปภาพแล้วก็ยังจินตนาการไม่ถูกนะครับ วันนี้ผมเอาแบบ เอาแบบว่าเหมือนคล้ายเป็นของจริงให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเริ่มเลยแล้วกันครับ ผมมีแนะนำลายใหม่ด้วยนะครับ ที่กำลังเริ่มผลิตแล้วนะครับ ผมเป็นลายใหม่นะครับ ก็ได้แก่ ที่ผมจะตั้งชื่อนะครับ ก็จะเป็นลาย ลายอะไรดอกไม้ แป๊บหนึ่งนะครับ ลายหมาดอกไม้แล้วกันนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นลายหมาดอกไม้นะครับ ก็ขนาดจะเป็นขนาดร้อยสิบนะครับร้อยสิบคูณเก้าสิบเป็นขนาดใหญ่ นะครับ เดี๋ยวผม ลุกให้ดูครับว่ามันขนาดไหน นี่ครับประมาณขนาดนี้นะครับร้อยสิบคูณเก้าสิบ ร้อยสิบคูณเก้าสิบนะครับ นี่ครับ หมอนเหมือนเดิมครับ หมอนก็คือสามารถแกะออกได้นะครับ นี่ครับหมอนแกะออกได้แล้ว เวลาเราซักนะครับ ยัดเข้าไปใน เครื่องซักผ้าได้เลยนะครับผมก็เป็น เป็นแบบว่าอันนี้เป็นทำจากใยสังเคราะห์นะครับกันเชื้อราหนาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีป้ายชื่อนะครับ มีป้ายชื่อให้สำหรับเด็กเขียนนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นตีนตุ๊กแกแต่ขออนุญาตพับแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ขอใส่หมอนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สั่งซื้อได้นะครับผม ราคาก็ถ้าเป็นชิ้นเดียวนะครับ ก็ราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ผมพร้อมส่งเลยนะครับ ส่งทางไปรษณีย์นะครับผม เป็นระบบของ ลงทะเบียนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคิดตามน้ำหนักของกล่องนะครับผม นี่ครับมันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับไม่คือทำไมถึงเป็นตีนตุ๊กแก เพราะว่าเอ่อถ้าเมื่อก่อนจะเป็นแบบผูกนะครับ รุ่นไม่ใช่รุ่นไม่ใช่รุ่นผมผลิตนะไปถึงยี่ห้ออื่นของคนอื่นเนี่ยจะเป็นแบบผูกแล้วเด็กบางทีผูกไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยพัฒนาครับผมของเราเป็นพัฒนา ให้มาเป็นตีนตุ๊กแกซึ่งสามารถที่จะ เก็บง่ายสะดวกนะครับผมแล้วก็พกไปไหนก็ได้นะครับ ถือหิ้วนะครับ หนาด้วยนะครับที่สำคัญคือหนานะครับ แล้วเวลาซักนะครับผมไม่ไปกองรวมกันนะครับ คือไม่ไปกองรวมกันแบบซักครั้งเดียวเหมือนเจ้าอื่นคือแบบว่าซักครั้งเดียวแล้วแบบไปกองรวมกันแล้วเป็นแบบเหมือนเป็นแผ่นเลยครับคือคงเคยเจอถ้าเผื่อว่าเจอของที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าของเราคุณภาพดีบอกเลยว่าของเราคุณภาพดี เพราะว่าส่งโรงเรียนเซนฟังนะครับเอ่อโรงเรียนเซนฟังแล้วก็ อะไรนะ เซนเซนอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อเซนฟังแล้วคอนแวนเออ นะเราก็งงอันนี้คือลายใหม่ครับผมเป็นลายสิงโตนะครับ ให้ดูครับนี่ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะครับผมเป็นขนาดเล็กขนาดหนึ่งร้อยสิบคูณเจ็ดสิบราคา สามร้อยสามสิบบาทครับผมรวมส่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นลายใหม่เหมือนกันนะผมกำลังผลิตนะครับแล้วเขาบอกว่าขายดีมากนะครับมีคนสั่งจองเยอะ นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเอาเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับผมก็สามารถสั่งจองได้นะครับ ที่ ไลน์ Sayhifriend ครับผมถ้าสนใจนะครับ ผมก็หรือว่าเข้าไปในเว็บที่นอนก็ได้นะครับผมก็คือไปที่ Facebook นะครับพิมพ์คำว่าที่นอนเด็กอนุบาลก็จะเจอเพจผมนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ อ่านี่คือลายใหม่นะครับที่มาแนะนำนะครับ ส่วนอันนี้เป็นลายสิงโตชมพูครับผมขนาดใหญ่ อันนี้มีของแล้วนะครับ ลายใหม่เหมือนกันครับ ลายใหม่เหมือนกันนะครับสิงโต ชมพู นะฮะนี่ครับขนาดใหญ่ก็คือขนาดหนึ่งร้อยสิบคูณ เก้าสิบนะครับเซนติเมตรนะครับหน่วยเป็นเซนนะไม่ใช่เป็นนิ้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นลายใหม่ลายใหม่เลยนะครับผมลายใหม่ ลายใหม่ล่าสุดเลยครับกำลังผลิตอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็มีของอยู่นะครับแต่ว่าบอกว่าของจำนวนจำกัดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราเพิ่งผลิตนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีลายที่จะมีลายอยู่แล้วก็คือจะมีลายแกะฟ้านะครับแล้วก็ลาย เอ่อ ลายวัวฟ้านะครับผมแล้วก็ลายหมีสก๊อตเขียวแล้วก็หมีเลี้ยงแถวสีฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นลายยังไงลองไปไม่เออคิดภาพไม่ออกก็เข้าไปดูในเพจผมนะครับ โอเค ถ้าสนใจครับผมก็ สั่งซื้อได้ที่ Line Sayhifriend นะครับผม S A Y H I นะครับผม F R I E N D นะครับผมหรือเข้าไปในเพจผมครับพิมพ์คำว่า search คำว่าที่นอนเด็กอนุบาลแล้วจะเจอเพจผมนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมอย่าลืมนะครับถ้าเลือกที่นอนให้ลูกคุณนะครับผมต้องเลือกที่นอนจาก ทำเท่านั้นนะครับผมคุณภาพดีครับผมรับรองครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ